หน้าหนาวแล้วเด้อพี่น้อง มีคนคองแล้วไป
ครับผมฤกษ์ยามยามดีครับวันนี้นะครับผมก็
กันได้
ลูกค้านะครับมาจ่ายตังค์เงินสดนะครับผมรถ 40 แรงนะครับอยู่ที่ของคุณมงคลนะครับนี่ครับผมมาจ่ายที่
เบิ่งแยงใจ ลมหนาว
อำเภอบ้านดุงครับนี่ครับผม
นั่งผิงไฟให้คลายความหนาว
สวัสดี FC นะเสียวลงคลิปเลยสวัสดีครับสวัสดีครับผม เอา มื้อนี้มาจ่ายว่าเงินสดเนาะครับไอ้
ครับผม
ครับผมเป็นได้ไหนโปรสิเมื่อแล้วแม่นบ่
โอ้ใกล้สิเบิดแล้วครับมาเด้อบ่ได้กะไร
มืออื่นนี่แม่นบ่
ครับ
มือสุดท้ายนะครับผม
มือสุดท้ายครับ
ครับผมก็ราคารถก็น่าจะมีการปรับเปลี่ยนขึ้น
เดือนหน้า
นะครับไอ้เบิ้งแล้วบางอย่างนี่ก็ตกใจเติบ
โอ้ราคาเปลี่ยนหลายครับ30,000หมด
ครับผมนี่ครับผมก็ไอ้มื้อนี้นะครับเรื่องย้ำเรื่องดีเนาะเฮาสิไปส่งรถก็คือเดือน5นะครับผมวันนี้ก็มาจ่ายตังก่อนเพื่อที่จะปิด โปรโมชั่นนะครับผมมื้อนี้ก็ว่าเงินอันไอ้ซื้อ รถในราคาเท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ได้โปรโมชั่นครับ ราคา650,000ครับผม
650,000 บาทนะครับได้อุปกรณ์อย่างนี้ครับไอ้
ได้ใบดันนากับหางหลังครับผม
ใบมีดด้านหน้า
ครับ
หางห้าผานนี่คือไอ้เลือกได้เนาะแต่ไอ้เอาผ่านหาเนาะ
ครับ
นะครับนี่ครับผมมากับมาไก่อยู่ได้ดิเพิ่นว่า <laughs> นี่ครับผมนี่นะครับผม
กลางหมดแล้วครับ
ผมครับลูกค้าก็มาไกลพอสมควรนะครับ ก็มามื้อนี้ก็คือออกรถ 40 แรงมื้อนั้นเฮาไปเบิ่งรถหน่อยพอดีแปะกับ เพิ่นไปจอกสองคนบ่ได้อัดคลิปไอ้แล้วไว้ <laughs> นะครับมื้อนี้ก็ได้มีโอกาสได้มาเห็นโชว์รูมที่แปะอยู่เนาะครับไอ้ตรงนี้บอกให้ไปจ่ายสำนักงานใหญ่ไอ้แล้วว่ายัน จ่ายผิดคน
คนนะ
นี่ครับผมก็ไอ้ฝากด้วยนะครับไอ้นี่อันผู้ใดติดตามทาง YouTube นะครับทางเพจนะครับไอ้ตรงนี้โปรโมชั่นก็เหลือวันสุดท้ายก็วันที่ 27 พรุ่งนี้นะครับเนาะไอ้โอเคครับไอ้ขอบคุณครับสวัสดีครับผมนี่ครับผมแม่เพิ่นนะครับผมเพิ่นกับพาแม่มาเมื่อนั้นมาเลือกรถไม่ได้พาแม่มานะครับนี่ก็36แรงก็ยังแถมอุปกรณ์2ชิ้นนะครับ 40 แรงนะครับตรงนี้เลยนะครับผมตรงนี้นะ รีบเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดสนใจติดต่อทางเซลแปะได้นะครับ เบอร์โทร 0800109381 นะครับ วันนี้นะครับผมพรุ่งนี้หมดโปรโมชั่นนะครับผมลูกค้าซื้อราคาเงินสดวันนี้ลดเงินสดครับ 650,000 สวัสดีครับ